ความน้อยใจ
สวัสดีพี่น้อง YouTube ครับพี่น้อง เชื่อมเหล็กครับเชื่อมเหล็ก มาเชื่อมเหล็กกันครับผม มอบแด่เธอแด่เธอด้วยดอกแค
แต่เธอแต่เธอด้วยดอกแค คนที่ใจบ่แน่สิแปลออกแน่บ่นา ภาษาใจที่ซ่อนให้ดอกแคส่งมาจากสาวนาคนที่อ้ายลืมแค่จากสาวนาคนที่อ้าย ลืม ดอกแค ที่อ้ายบ่แค คนใจดำแปลคำว่าแค่บ่ได้ ความน้อยใจ จึงอยู่กับคนหักแท้อ่านออกบ่นอคำว่าซ่อนให้ดอกแค่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
หากใจอ้ายบ่พันแปรขอให้แค่กันบ้างหากใจอ้ายบ่พันแปร ขอให้แค่
พวกมึงเอาบ่ อืมมาละ สวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดด้วยครับผม กดไลค์กดแชร์ผมเลยนะครับพี่น้อง หรือว่าผู้ใดนะครับ ผมอยากจะเพิ่มเติมมาไล่ออนไลน์วันปิดวงก็สามารถโอนมาได้ครับผม เก้า แปด ศูนย์ สี่ สาม เก้า สาม สี่ ห้า สาม วีรพัฒน์บัณฑิตธนาคารกรุงเทพมหานครเออธนาคารกรุงเทพครับผม
กระดาษซับมันเกลือดูดซับน้ำมันสุดแรง
พ่อ
หนึ่งม้วนใช้ได้หนึ่งเดือนราคาสุดคุ้ม
ต่อ Shopee กูก็มีลูกค้ามึงอยู่สั่นมึงก็โฆษณาให้กูฟังอยู่นะกดแม่ง เว้ยลูกค้า Shopee ซื้อเอาซื้อเอา พูดอะไรนี้ ปีน่าจะได้
เขาบอกว่าฟ้าร้องไห้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ออกมาเป็นน้ำฝน
มาเลยครับพี่น้องครับยโสธรครับมื้อนี้
อยากรู้นักฟ้าที่เมืองบน คงมาร้องไห้เพราะใคร หรือฟ้าสงสารคนอย่างฉัน ทุกข์เห อกเรื่อยไป ถูกเขาลวงเขาลวงหัวใจ เอาไปต้มยำข้ามแกง ฝนฟ้ากระหน่ำเสียงฟ้าคำรามดูน่ากลัว น้ำตาฟ้าหลั่งมารั
สวัสดีครับสวัสดีหกท่านนะครับผม
เพราะกลัวใจฉัน
มาครับได้หยังกินแลงเนาะพี่น้องทางบ้าน
ฉันคง
อยู่กับ
ผิดหวัง
ช่างบอลนะครับ
ที่เพราะกรรมไร้วาสนา
ช่างบอลการเชื่อมนะครับ
เขาเลยไม่รัก
อ่าช่างเขต
ไม่ยอม
ซ่อมรถนะครับ แล้วก็
จา หลอกลวงให้ฉันต้องเจ็บ
ช่างโม่สิง อ่า ซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ
จะรู้ว่า
ร้อน ฉัน มัน
ฟังเพลงออมแอมไปก่อนนะครับ
คนซื่อ ไม่เคยฝึกปรือ ในเรื่องความรัก
มาครับพี่น้องครับ
เพิ่งเคยได้รู้เพิ่งเคยได้ลองเพิ่งเคยรู้จัก
สวัสดีพี่น้องเก้าคนนะครับผม
สุดท้ายต้องมา อกหัก ไม่รู้จะดามยังไง
เยี่ยมดิทำยังไงนะ
เขาบอกว่าฟ้าร้องไห้ออกมาให้ฉัน ฟ้า สงสารและคงผิดหวัง ที่ชักนำให้ฉันพบเธอ น้ำตาที่ไหลจากความตั้งใจไม่ได้พลั้งเผลอ ชาตินี้เข็ดแล้วนะ ไม่อยากเจอหน้าเธออีกเลย
นี่น้ำเฮ็ดจังซี่เนาะจ้ะ จ้ะ หาเดี๋ยวหลอดไฟไว้หัวนี่ มันยังบ่ได้แนมหาไกลนะแนมอยู่หัว
เฮ้ยบ่จังซี่แหละ มันก็พอใช้ได้เด้ใช้เบิ่งเด้อ ดีมากเลยอะไล่หาง่าย แต่ว่าเหลือเหลืออีกอันหนึ่งสิเฮ็ดพ่วงกาวสองเส้นมันจั่งมันจะ double jump สองอันได้
ฉัน
โคตรดีอะ
มันคนซื่อ
เพลงอะไรไหมเนี่ย
ไม่เคยฝึกปรือ
สินอนมาดิ
ในเรื่องความรัก เพิ่งเคยได้รู้เพิ่งเคยได้ลองเพิ่งเคยรู้จัก สุดท้ายต้องมาอกหัก
สวัสดีครับ สวัสดีครับทักทายกันนะครับ
ไม่รู้จะดามยังไง
พี่น้องทางบ้านครับทักทายกันด้วยครับ
เขาบอกว่าฟ้าร้องไห้ออกมา
สวัสดีครับผม
ให้ฉัน
พี่น้องครับ
ฟ้า
เมตตาบักหลาในเด้อเอื้อยครับแม่ครับ
สงสารและคงผิดหวัง ที่ชักนำให้ฉัน
เมตตาบักหลาเด้อโอนมาลัยออนไลน์ให้บักหลาเด้อครับผมตอนนี้ได้
พบเธอ น้ำตาที่ไหลจากความตั้งใจไม่ได้พลั้งเผลอชาตินี้เข็ดแล้วนะ
อ่าเก้าร้อยคะแนนแล้วครับผมมาลัยปิดวงนะครับ
ไม่อยากเจอหน้า เธออีกเลย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ อันนี้มาเปิดเพลงให้เขานะครับ
จวดครับ
สักสีทองก็ต้อง
ตัดเล็กเดี๋ยวนี้สงกรานต์
เนี่ย นั่นเลยครับ เออ อุปกรณ์ดี
ตามพิสูจน์มา การเวลา ย่อมพิสูจน์คน เดินจากบ้านมาหลายฟ้าละโฟ แฟนๆทุกคน ยังจำได้ ไหม เสียงร้องของคลางทำนองแววหวานจากคนบ้านไกล หนุ่มเมืองอำนาจชื่อโกสินชัยฝากผลงานไว้ ให้แฟนได้ชม
พักก่อนพักก่อนพักก่อน
ราคาขอยอ น้อมือปุ่ม ยกใครทำขันมาร้อง บังความ ผู้ใส่ต่อ คนอาจารย์ให้ละมอง มนเสียงท้องให้ซอยอยู่ แฟนทุกผู้ให้ซอยนนนี้ โอ้ ว่าแฟน ผู้คำจูนเล่นน
สวัสดีครับผม
โซ ผมยังคงไม่ ลืมท่านหรอกนะ โอ้ ว่าแฟน ยังห่างในสัญญา จะกลับมา แฟน ทั่วแด
อะไรนะ สินค้าราคาหนึ่งพัน แค่หนึ่งพันนะ ไม่ได้แล้วราคาพิเศษเฉพาะวันนี้เท่านั้น
สวยเล็กปาก
รีบเข้าไปช็อปเลยก่อนของจะหมด
บ่ ไม่ บ่ได้ มองนี้ไปบ่แถวเลย
เติมเติมเล็กที่ทำเพราะสันสอดอย่างนี้น่ะ
บ่ได้
เติมเล็กเลย
โอเคใช่ไปว่องสวัสดีพี่น้องครับ
รอชมไลฟ์สดพิเศษเด้อล่ำก่อนประยุกต์โอเคครับโอเคครับผมครับ
โอ้เนื้อทางกาวก็พอมาเราผู้เจ้าน้ำตอง
เชื่อไหมอินเทอร์เน็ตยัง
แจก
คนทางกาวก็พอมาเราผู้เจ้าน้ำตอง
เชื่อเลย
เจอละทราบไป
จากสีพ่อไปพ่อใจเอวมอง อยู่ใกล้ๆสีบ่ได้กำลังไปนกมันขึ้นลังนั่นสิไกลพันดีคุณคุณดีพระดาในก่อเป็นแก่งแท้ของพ่อแนวนมสงทาง ฝันในจ้างบนเส้นทางพ่อโกสินใจเป็นหลักคำพูดหัวใจองค์พระใหญ่มงคลมิ่งเมืองขอบารมีปกเกล้าเกสีขึ้นทีละเรื่องพระใหญ่มงคลมิ่งเมืองให้รุ่งเรืองรุ่งเรืองดังไกลหนุ่มบ้านไพรยังก็ไปสุขใจสร้างฝันหากแต่ต้องช่วยพอนั้นย่อบุญคุณท่านคอยไม่รู้กาฝากคำพรลมแนวอ้อนแม่ก่อนวันมาลูกในบ้านฟันในกาตาขบวนศรัทธา บักลาพอ เอาพี่น้องไปเอ็ดขอเสียงหน่อยเร็
สวย
สอด
ว ทางลูกมาเด้อ
ทำเลย
เมื่อละอ่อนลงมาแล้วอ่อนสิลำเราทางลงในอ่อนสิลำอ่อนอ่อนหัวเพียงที่ทำทางกับปืนการแสงการฟังทางติดลองที่น้ำนี่แต่คนติดรูปหลังแค่กำลังผู้มาได้กระทำทางเอาเรื่องแก่คนเต้า จำจากเขาลำเนาของพงไพยอดตะบุญภูผาบลายมันเหลือใจบารมีแห่งบุญยังคำบลาบนนำ
ปล่อยไป
ขอนิดเดียวเพิ่งออกไป
มาพ่อนอพีใจของสองท้องนาทีให้เรือลำนี้ถึงที่ปักบาง
ขอ โอ้
ถ้าเขาจะไปแก้น้ำแก้อย่างนี้
โหมันแค่นั้นไอ้
ความฝันยังไงพันนี้ความฝันยังไงพันดีเอามาละมีให้ทำอยู่ตรงให้ดังประสบที่บรมเลลา